เขามางานอีหยังกันครับเนี่ย เปรียบมวยบ่ คนหลายเนาะครับ เบิ่ง เบิ่ง พาไปเบิ่งคน ปึ๊บ ปาด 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 เต้นนะครับ เต้นเบิ่งนะครับ ปาด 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 ปาด
ตัวนี้แพ้รอบนี้ กูนี่จัดเอง กูจัดเอง แพ้รอบนี้ นี่ ตัวหยอกนี้ก็ได้ส่ง
จัดไป
ปทุมราชวงศาบอกว่าอย่างนี้ เห็น เขมราฐ เอาโลดอัน ให้เล่นพร้อม ม่วนพร้อม เงินทองกินกัน ความสัมพันธ์คือเก่า โอ้ย ดอกคิดว่า
อีหลีบ่
เอาโลด ประมาณ เอา เอา
อีหลีบ่ครับ เงินทองกินกัน ความสัมพันธ์คือเก่าอยู่บ่ อีหลีบ่ป๋า อีหลีบ่ ถืกคู่อยู่บ่ป๋า ถืกคู่บ่ครับ
พี่น้องพลาดบ่ได้ ความมันดุเดือดตื่นเต้นเร้าใจล้านเปอร์เซ็นต์ คู่เอกหวานไส้รับประกันความมัน เอาไปมาจับขางละ 500 โลด โอ้ยไป เอา